ข่อยสิเก็บฟืนพี่น้อง หนาวหนาว เมื่อตอนกลางวันนี่ไปหาหลังบ้านโน้นข้างบ้านน่ะนะ <coughs> แบบมันยังไม่มืดก็เลย ถือโอกาสมาเก็บเอาอีกสักหน่อย อืม แซบบ้านในมืดนะเพราะสิได้อีกนะ มันพอเห็ดใดถ้าหิมะไม่ตกมันก็เป็นสิ่งที่ดี ก็เด็กเฝ้าเก็บพนะพี่น้อง เออเลาะนี่เห็นบ่ แถวนี้เริ่มแปลนเริ่มสว่างแล้วเห็นบ่ ตั้งแต่ข่อยใส่ฟืนนี่ เมื่อสองสามปีที่แล้วเราไม่ใช้ฟืนน่ะเนาะ ทิ้งไปแล้วก็รกนี่ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเห็นไหม เยอะเลย มันก็เป็นการเคลียร์พื้นที่เจ้าของน้ำ ไม่ได้ใช้งานเอออันนี้มันคือ อันนี้ไม้เหนียวเหนียวข่อยตัดมือนั่น เหนียวมากเลยไม้ตัวนี้เนี่ย ก็สิเกะบ่ได้ดอกเหนียวโพด เอออืมโอ้ ใส่ว่ามือเอามากองไว้ใส่นอตัดไว้หลายๆ พูนพุ่นนี่หลายพุ่นน่ะ พุ่นกองอาญาอยู่พุ่นข่อยข่อยกองไว้พุ่นว่าง ฉันตัดไว้น่ะกองเต็มเลยเห็นไหม ตัดไว้ปีที่แล้วนู่นปีปีที่แล้วไม่ได้ตัดปีกายปีก้อนนู่นน่ะ เพราะปีที่แล้วนี่ยุ่งอยู่กับแมวยุ่งอยู่กับการทำบ้านให้แมวเนาะ อืมทำห้องเสริมห้องทำบ้าน เออ เอออันนั้นไม่แข็งดีป่ะ นี่ นี่พ่อใหญ่ว่าเพิ่นอยากเผาก่อนโคโลคลีนเห็นบ่ แข็งกึ่งกับบ่ไป อืมลากก็ไม่ไปมัน มันอันนั้นดิโอ้ เบิ่งที่ละพี่น้องถ้าถ้าหิมะหมดนี่นะมันจะขึ้นเป็นต้นน้ำหนามเนี่ยนี่พี่น้องนะ นี่ หนามคมปานหายเออ หายก็หนามบักเล็บแมว อืม หายก็หนามเล็บแมวนี่หลายต้นอันนี้เต็มเลย นี่คอยต้องมาค่อยตัดนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหิมะหมดมันก็จะขึ้น ที่นี่แหละขึ้นเต็มเลย มันไม่ได้ดูสว่างเหมือนที่เราเห็นเด้พี่น้อง เออ ไม่ได้ ดูสว่างสบายเหมือนที่เราเห็นเด้ เออ โอ้แล้วเสียนั่นไป เฮ้ย บอกไอ้นั่น อืมนี่บ่วะโอ้บ่ไหวลูกเว้ย เดี๋ยวค่อยสิเอามาไว้อันนั้น เอาไว้ถ้าตัดเฮ็ดหัวว่าเนาะ เอาไว้ถ้าเฮ็ดหัวดีกว่า แซมหัวซื่อๆนะบ่ เอาผสมกันไปเฉยๆไม่ได้ว่าจะทำรั้วจริงจังเอาแบบว่าซื้อซื้อรั้วเหล็กมาแล้วก็เอาอันนี้เสริมเสริมเสริมเข้าไปน่ะ มันก็สิประหยัดงบไปอีกนะพี่น้อง ประหยัดงบไปได้อีก ขั้นกลางระหว่าง <coughs> แซมกลางเนาะแซม แซมรู <laughs> เหมือนจะไม่รกนะแต่ว่าอะไรนะ ถ้าเกิดว่า เอ๊ะหิมะหมดนี่แล้วก็รกรกว่ามันยังเรานี่รกเข้าไม่ได้หรอกตรงนี้ นี่โอ้ ได้ของดีตัวนี้นี่เห็นปะ นี่ ท่อนอย่างนี้เราไม่ต้องหัก ไม่ยุ่งยาก ตัดโลดเลยนี่ อืม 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 โอ้ <laughs> อาถรรพ์สิไปกระโดดถีบมึงเนี่ย อืม ถ่ายคลิปไปนำแล้ว พุ่นเห็นบ่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหนาวเหน็บ เมื่อก่อนนี่ก็ไปเคลียร์พื้นที่หน้าบ้านนู้นติดถนนใหญ่แล้วนะ ฝั่งขวาน่ะนะเนี่ยฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็เริ่มแปลนแล้วเริ่มจะสว่างแล้วฝั่งขวานะฉันทำอย่าง หนักขมักเขม้นเลยหนาวหนาวเมื่อใดฉันบ้าขึ้นมา เมื่อใดใกล้วันศีลนี่ฉันก็ <laughs> ทำงานแล้ววันไหนใกล้วันพระนะฉันก็จะทำงานหนักเลย เออมันก็สิขึ้นไป ตัวบ่ โอ้ยปวงไปเด้อบ่ จังไดละ แบกไว้ป่ะเนาะ โยนไปไว้ข้างนอกนอก จะได้หยิบหมูมันง่ายๆเออ น่ะมันบ่หักเข่งใช่ไหม อ้นอันมักขี้อ้นนี่เต็มส่งข่อย อันนี้ก็ดีแต่ข่อยจะเอาไว้เฮ็ดเสาบ่เนี่ยมันคืองามจัง ซื้ออาดลาดดีแท้เออว่ะ แข็งซ้ำเด้ อืม เห็นบ่ มันบ่ทันได้ตายเด้พี่น้องนี่ต้นไม้พวกนี้ มันยังไม่ตายนะแค่ใบมันร่วงเฉยๆแล้วแล้วพอหิมะไปแล้วมันคือปงดอกขึ้นมาบาน แตกยอดแตกเขียวออกมามันก็ หลายแล้ว โอ้โอ้ เออเออเอา ลมหงายท้องพระเขาว่าตายฮะ ซ้ำบ่ทันได้มืดข่อยก็ฟ้าวเฮ็ดงาน เออ ได้รถหนึ่งก็ยังดีเด้ บ่บ่ดูก็บ่ได้เพราะว่า มันมันใช้งานน่ะนะพี่น้องเอาไปเอาไปดังไฟก่อไฟเจ้าของ ไฟก็สิทนหนาวบ่ ไฟก็สิใช้อัน ไฟฟ้าเบิดมื้อเบิดคืนเบิดมื้อเบิดคืน เบิดฤดูหนาวมันก็บ่ไหวแล้ว อันนี้ข่อยใช้ช่วง ชั้นใต้ดินนะพี่น้องอืม ชั้นใต้ดิน มันก็ เพราะว่าข่อยสิเริ่มใช้งานตั้งแต่ อ่า เที่ยงเนี่ยข่อยก็มาดังไฟแล้วเฮ็ดธุระอิหยังเรียบร้อยเบิด ข่อยก็สิ เตรียมตัวลงมาใต้ถุนบ้านแล้ว มานั่งเล่นใต้ถุนบ้านกับหมาข่อย อืมหลังจากทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วเนี่ย แล้วก็ไปหาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล้วก็จังมาได้นั่งเด้ข่อย เฮ็ดงานหลายๆอย่างไปนำกันนะนะพี่น้อง เออ เงียบแล้วยามนี่พี่น้อง ถ้าแม่นยามที่แบบ อากาศอุ่นๆนี่บ่จักเสียงนกเสียงกาเสียงกะลงกะรอก สัตว์ป่าแตกสวดๆแต่มันก็สิเข้าฮูเข้าไงมันเนาะ อืม มันหนาว